เวลาจะแก้สมการเชิงเส้นนะครับ ก็ใช้สมบัติการบวก การเท่ากันของการบวก สมบัติการเท่ากันของการคูณนะครับ ลองดูนี้นะครับ เราต้องการให้ ตัวแปรมาอยู่ข้างเดียวกัน แล้วก็ตัวเลขไปอยู่อีกข้างนะครับ แล้วก็ใช้สมบัติพวกนี้ที่ว่านะครับ ลองดูว่าใช้ยังไง ก็ เอาลบ9ก่อนจะกำจัดลบ9ด้านนี้ไปนะครับ ปกติเราจะให้ตัวแปรมาอยู่ข้างเดียวกัน เราก็ เอาลบ9ไปแล้วก็ 5x ลบ9เนี่ย ที่มีอยู่เดิมนะครับ เราก็บวก9เข้าไป บวก9แล้วก็ ฝั่งนี้ที่มี 3x บวก7อยู่เนี่ยก็ต้องบวก9เข้าไปด้วยนะครับ บวก9ทั้งสองข้าง เหมือนเติมเข้าไปสองข้างครับ เติมนี่แล้วก็เติมนี่เข้าไป พอเติมเข้าไปแล้ว เราก็ใช้สมบัติที่เท่ากัน เราก็ตัดทิ้งไปนะครับลบ9บวก9ก็ได้0นะครับ ก็ตัด เราก็จะเหลือแค่ 5x แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น 3x บวก 16 นะครับ ทีนี้เราต้องการให้ 3x จากด้านนี้หายไปนะครับ เราก็ เติมเข้าไป ฝั่งนี้เราก็จะมี 5x นะครับ แล้วก็ 3x บวก 16 เราก็เติม ลบ 3x เข้าไปทั้งสองข้าง ลบ 3x สองข้าง เราก็จะได้ 3x ลบไป 3x ก็หมดไปนะครับ เราก็ตัด จึ๊บ เสร็จแล้ว 5x ลบ 3x ก็เหลือ 2x นะครับ เหลือ 2x เท่ากับ นี่ก็หมดแล้วก็เหลือ 16 ครับ เราต้องการให้ 2 ที่คูณอยู่เนี่ยหมดไปนะครับมันคูณอยู่เราก็ต้องการตัดออก โดยการหารให้เหลือ 1 นะครับ 2 ก็ต้องหารด้วย 2 ถึงจะเหลือ 1 นะครับ การหารด้วย2เนี่ยก็คือการคูณด้วย2คูณด้วย1ส่วน2นั่นเองนะครับ ถ้าเขียนให้ง่ายขึ้นเราก็เขียนแบบนี้ 2 2x ครับ แล้วก็ หาร 2 ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น 16 หารด้วย 2 ซึ่งพอตัดกันแล้วเราก็จะได้ 2 1 2 2 1 2 นะครับหารกันก็เหลือแค่ x ส่วนในนี้2ไปหาร 16 ก็ได้ 8 เราก็จะได้คำตอบ 8 ออกมาแบบนี้นะครับ นี่เป็นแบบวิธีแบบธรรมดาใช้สมบัติการเท่ากัน หรือถ้าประยุกต์ออกมา หลายตำราหลายเล่มก็จะใช้วิธีการย้ายข้าง ซึ่งจริงแล้วก็จะมาจากการตัด ออกไปนะครับ เป็นแบบนี้ใช้โจทย์เดียวกันนะครับ 5x ลบ9เท่ากับ 3x บวก7เวลาย้ายข้างก็บอกว่า มี 5x อยู่แล้วเนี่ยย้ายจากบวกก็ย้ายมาลบ ก็คือ 5x ลบ 3x ลบ9เอาไม่เอาทำ9ก่อนดีกว่าจะได้เหมือนกัน ย้ายลบ9ไปนะครับเราก็จะเหลือแค่ 5x เท่ากับ 3x บวก7แล้วก็ไปบวก9เราจะเห็นว่าเหมือนกับย้ายข้างครับ ซึ่งจริงก็มาจากตรงนี้แหละนะครับก็ได้ 5x เท่ากับ 3x บวก16เสร็จแล้วเราต้องการให้นี้หมดไปเราก็ย้ายอีกจะเป็น 5x ลบ 3x เท่ากับ16 5x ลบ 3x ก็ได้ 2x เท่ากับ16ย้ายข้างอีกเราก็ได้ x เป็นคูณกันอยู่นะครับ2คูณ x เราก็ย้ายไปหารแล้วก็เป็น16หารด้วย2ซึ่งก็ได้ x ก็8ก็ได้เหมือนกันนะครับก็มาจากวิธีการนี้แหละ โอเคสวัสดีครับ